เล่นหน่อยเล่นหน่อย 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 ให้คุณคนเดียวเลยไม่ ให้ตอนคนเดียวเลยไม่แบ่ง
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาหลอดฝั่งนู้นเขาไม่ออกของโลมหรอกเชื่อดิ 1,200เองเหรอ
Honestly, I just want to take it easy.
ปุ๊บปุ๊บ อ๋อแบทโลม เห็นแม่บอกแล้วมาหลอดไม่ออกของโลมหรอก
I could use some R&R.
หนึ่งนำดีกว่า ขวิดเปล่าขวิดผมเปล่าคุณ ขวิดผมเปล่าเอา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 เปล่าคนละครึ่งหลอดปะล่ะ
Company, charge! My orders are absolute.
Dragon and Slayer have appeared.
What even is your endgame, Gilder?
ไม่มีใครเข้ามาเลย เฮ้ยมันก็ลื้อมันก็ลื้อมันก็ลื้อ
Dragon has been defeated.
อุ้ยแบทแมน
Has been defeated.
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย เล่นหน่อยเล่นหน่อย เล่นหน่อยเล่นหน่อย โอ้ยอยากได้รองเท้าก่อน
ต้องการกำลังเสริม
โอ้แบทแมน <laughs> จะเอาเหรอ เจอจุ๊บเข้าไปดี
I need reinforcements. My orders are absolute.
พี่แงกอยู่กลาง ล่างสอง
Ho ho!
เตียวเตียวเตียว
ได้
An ally has been defeated. Ultimate.
โอ้อุตส่าห์ชักปืนใหญ่
ชักปืนใหญ่ <laughs> เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตูมตาม
เอาหยาน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ดีกว่า
หยานไม่ทำอะไรมาหยาน
แต่มันต้องเดินมันต้องเดิน โอ้ปีเกอร์
I need reinforcements.
An enemy has been defeated.
ไปไหนเรา ไหนเราไหนคุยกันก่อน
Onslaught. An ally has been defeated.
คุยกันก่อนคุยกันก่อนเร็วคุยกันก่อน
Double kill.
ไปแล้วไปแล้ว
เอื้อ
Down. An enemy has been defeated.
น้องโฟกทำตัวหน้าอร่อยอะ
Your team has destroyed a tower.
ยอมอัพ skill สามอีกเยี่ยม
วู้ฮู้วู้ฮู้เขาเรียกเทรดตัว ไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ตัวเดียวเลยให้เลยตัวเดียวเลยให้เลยตัวเดียวเลย ไปไหนล่ะ
Defeated an enemy.
ให้เลยตัวเดียวเลย
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Has destroyed a tower.
ไม่ถ้ามาหลอดไม่โดนขัดง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ ก็เล่นง่ายเล่นง่ายขึ้นเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะ เหมือนแบบ
ทำไมสกอร์ผม
ไอ้นี่ก็โดนขัด อะไรนะเหมือนแบบจะตี
Has been defeated.
จะปาดก็โดนขัดอย่างเงี้ยแบบโคตรน่าหงุดหงิดอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
โคตรไม่น่าเล่นอ่ะ
An enemy has been defeated.
I could use some
An ally has been defeated.
เอา buff แดงได้นะน้องเซฟพี่ไปขโมย buff แดงมันมาละ
โอเครู้เรื่อง
สบาย
ใครเข้ามายิงหน้าหันหมด
อันติ
Enemy ultimate.
ให้คุณคนเดียวเลยไม่แบ่งใคร ให้คุณคนเดียวเลยไม่แบ่งใครบอกเลย ดักเหรอดักเหรอดักเก่งเหรอเตียวอ่ะดักเก่งเหรอ ให้คนเดียวเลยไม่แบ่งใครเอาไปเลยทุกสติทั้งทุก skill
An enemy has been defeated.
ไปดีกว่า แบทแมนเกิด มาบ้านพี่หลังนี้
มังกรหรือเปล่า ดักตัวเหลือง
รักก็เหลือง
ดักตัวเหลืองดักตัวเหลือง
แอดใหม่ไง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ให้ทอนคนเดียวเลยไม่แบ่งใคร ให้ทอนคนเดียวเลยไม่แบ่งใคร
โอ้โหผู้ใดเขาโทรมา
โอ้โห หัวร้อนเลย
Destroyed a tower.
เอาไอ้มาหล่อนคนเดียวเลยไม่แบ่งใครแบทแมนเอาเปล่า เอาด้วยเปล่าเราอะเอาด้วยเปล่า
ฮัลโหลสวัสดีครับทำอะไรกันครับ
เอ้ย พูดพอซะด้วย
ไม่ได้อยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่
ไปไหนล่ะเออเออเอ้ยโดนแบตเตอร์เล็กตายเวรกรรม
เขา
Ally has been defeated.
จะเอาของมา
ถอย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 
ไม่งั้นพี่ก็รออยู่บ้าน
เอาจริงๆนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
จะไม่กินด่ามันนะ
Legendary! Double kill!
อยากโดนเหรอ <laughs> อยากโดนเหรอ ฮะทอน อยากโดนเหรอ <laughs> อยากโดนเหรอ
อาหารหมด แล้วตัวบางๆทั้งนั้นเลยอะ มีแต่ มาหลอดเล็กคนเดียวอะที่ถึกแต่ก็ถึกไม่เท่าไหร่ ไม่ถึกเลยดีกว่า
มาหลอดเล่นยากอ่ะ ตอนเนี้ย
ตัวขัดเยอะ
Come to Papa!
นี่
ไม่ร่วงก็ร่วงได้นะ ไม่ร่วงก็ร่วงได้นะ
โอ้โหดีเม็ดม่วงสองตัวจะเก็บเม็ดเหรอ เม็ดม่วงเหรอ ฮะ อยากเดินอ่ะเม็ดม่วง